สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องตัวเลนส์ meike 85 f 1.8 นะครับสำหรับ RF ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับสพังเป็นของต่างประเทศนะ ราคาที่สั่งมาก็ 5,999 แต่มี Shopee ก็มีส่วนลด 600 นะครับ ก็เหลือ 5,399 นะ ก็เกือบ 5,400 นะครับ สั่งมาตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 4 วันนี้วันที่ 1 ก็ประมาณ 6 วันนะ 5-6 วัน มาดูกันนะครับ สภาพกล่องก็ ปกตินะ มียับยับนิดนึง ตัวนี้เป็นเมาส์ RF นะครับ เมาส์ตรง RF นะลองดูกัน ราคาก็ไม่ต่างกันกับตัวที่เป็นเมาส์ อะไรนะ เมาส์ของ Sony หรือเมาส์ของ EF เลยนะครับ ก็เปิดมานะครับ85 Auto Focus meike นะครับเปิบ Multi Code เจอก็บอกนะครับ F กว้างสุด 1.8 เนาะ แคบสุด F 22 Auto Focus 85 มิลนะครับระยะสั้นสุดก็ในการโฟกัสก็ 85นะครับ for Canon RF Mount นะเขียนไว้ตรงนี้นะ เนี่ยเสียดายนะครับ ผมซื้อ EF มาไม่นาน ไม่กี่เดือน RF ดันออกรู้งี้ซื้อ RF มาทีเดียวเลยดีกว่า นะครับก็ ปึ๊บ มีฮูดให้นะ ในมี คู่มือ นะครับ ใส่นี่กลับก่อน ครับ ครับ ถุงพลาสติกมีเปื่อยๆนิดนึงขาดนิดนึง ฝาหลุดเนาะ มีฝาท้ายนะครับให้มา ทำไมมันเหมือนไม่แน่นเลยเนาะให้มาตรงรุ่นป่ะเนี่ย นะครับมา ฮูดนะครับ พอปิดหน้าเลนก็เป็น67 มิลนะครับ ฮูดก็เข้าได้ปกติตัวนี้ก็มี แค่ปรับตรงนี้ครับ AF MF ฮูดก็เป็นรุ่น85 P73 เนาะแล้วก็มีตัว ตาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูเทียบกับตัว ตัวนี้เป็นของ โซนี่นะครับ ตัวนี้เป็นของ EF นะ meike หมดเลยนะครับ3ตัว ก็จะคล้ายๆกับตัว ของ Sony นะครับ คล้ายเหมือนกันเลย ตูดก็ความยาวก็ใกล้ๆเคียงกันตัวนี้เป็นวงแหวนไว้ปรับ ไอ้โฟกัสนะครับ วางนี้ไม่รู้เลยนะ ตายเลย พลาดมาหยิบผิดได้เลยนะครับเนี่ยเอาไปใช้งานแต่ตัว ของ EF เนี่ยจะสั้นกว่า EF เนี่ย ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะรู้สึกว่าโฟกัสเดี๋ยวโฟกัสดัง จึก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  นะครับ มันน่าจะแบบว่ามันไม่เป็น STM นะมั้ง ไอตัวนี้มันใช้มอเตอร์ STM ของตัว Sony เนี่ยมาดูตัว RF นะครับ ก็ลองใส่กับกล้องเราครับ ปึ๊บ ครับกล้องผมนะครับไม่ใช่กล้องเราเนาะกล้องผม mark แดง มาตรฐานนะครับ mark แดงตรงกัน ครับใส่เข้าไป ครับโอ้พอดีเป๊ะนะครับเป็น mount RF จริงไม่จกตานะ เปิดมาปุ๊บ เปิดค่าเปิด F ก็ได้ 1.8 นะครับปั๊บ มันเลื่อนสวิตช์มาที่ F นะครับเมื่อกี้มันปรับมาที่เป็น เมนูโฟกัสว่ะลืมเลื่อนตรงนี้ปั๊บเขาเลื่อนมาตั้งแต่แรก ลองโฟกัสดู โอ้ เงียบนะครับเสียงเงียบ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาแบบมานิดนึงก่อน เดี๋ยวผมลองถ่าย น้องหมีนะ โอ้โฟกัสไว้นะครับเสียงไม่ดังด้วย นะ แป๊บหนึ่งนะ กี่มันอ้าวมันโฟกัสไม่เจอนะมาลองโฟกัสขวดนะ เห็นไหม มันโฟกัสหมีไม่ได้ ได้อยู่นะครับโฟกัสปากปั๊บ โอเคนะครับ นะก็โอเคนะโฟกัสเสียงเงียบนะครับไม่ดังนะ ถ้าถ่ายวิดีโอผมไม่ได้ใส่การ์ดไปนะครับ เลยโฟกัสไม่ได้ ก็ ทั่วไปก็ใส่ได้ปกตินะครับแต่เนี้ยนี่แค่เป็นแค่ unbox นะครับเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายกันแล้วก็มาดูภาพกันนะว่าเป็นยังไง นะ ก็โอเคนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็คุ้มนะ ราคาไม่ถึง 5,500 เนาะ รอมีโค้ดนะครับ 5 เดือน 5 อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเทียบกับตัวของ YN ก็จะใหญ่กว่านะครับ แต่ถ้าเทียบกับที่บอก EF ก็ของ Sony ก็พอๆกันนะครับ ตัวนี้ไม่น่าซื้อมาเลยแม่เสียดายตังค์ เสียงดังปกปักปกปักเลย นะ คุ้มอ่ะ หูอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ โอเคนะครับคร่าวๆก็แค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะที่ Shopee นะครับ สำหรับไปถ่ายรูปเมื่อไหร่เดี๋ยว ทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ